วช.นำเสนอธนาคารปูม้าเข้าชิงรางวัลเลิศรัฐสำนักงานก.พ.ร.พร้อมสร้างการบริหารแบบมีส่วนร่วมและความยั่งยืนให้ชุมชน คืนปูม้าสู่ทะเลไทย เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นำโดยดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติพร้อมด้วยคณะผู้ทรงคุณวุฒิลงพื้นที่โครงการขยายผลธนาคารปูม้าเพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทยณศูนย์เรียนรู้ธนาคารปูม้าและประมงชายฝั่งบ้านในทุ้งอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อร่วมต้อนรับและรับการตรวจประเมินณพื้นที่ปฏิบัติงานจากคณะกรรมการการตรวจสอบประเมินรางวัลเลิศรัฐสำนักงานก.พ.ร.การลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการติดตามผลงานเพื่อรับการตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมประเภทสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วม ผลงานการขยายผลธนาคารปูม้าเพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทย ทั้งนี้ดร.วิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้กล่าวว่า
ธนาคารปูม้าก็เป็นตัวแทนความสำเร็จนะคะของกลไกภาครัฐที่มีส่วนร่วมกับการทำงานในภาคพื้นที่นะคะภาคประชาสังคมชาวประมงนะคะแล้วก็นำเรื่องของเครื่องมือสำคัญก็คือเรื่องวิจัยนวัตกรรมของสถาบันศึกษามาทำให้เกิดความสำเร็จก็หวังว่าต้นแบบการทำงานแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นนะคะจากการทำงานที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ให้กับโอกาสที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนนะคะก็ธนาคารปูม้าก็หวังว่าในโอกาสหลังจากนี้นะคะก็จะได้เห็นภาพของการยกย่องเชิดชูเกียรตินะคะในรางวัลกลไกภาครัฐแบบบริการมีส่วนร่วมในโอกาสต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงในภาพรวมนะคะของ ปูม้านี่ผลสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้ปูม้าอย่างเดียวนะคะมันเป็นความร่วมมือความสามัคคีและความเสียสละของชุมชนชาวประมงนะคะร่วมกับ ท้องถิ่นของเราทุกท่านงั้นเชิญท่านอาจารย์กบต่อ
ครับก็จริงๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามานำเสนอความสำเร็จที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน
อืม
โดยที่วชเนี่ยก็ถือว่าเป็นแกนหลักในการรวมบูรณาการกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ10 กว่าแห่งนะครับ แล้วก็มีอบจกตนะครับ
อืม
เทศบาลกรมประมงนะครับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งทำงานร่วมกัน และก็สุดท้ายเนี่ยผลสำเร็จที่ตอบโจทย์มากอันดับหนึ่งก็คือผลจับ
อืม
ค่ะ
ปูม้าเพิ่มขึ้นชัดเจนมากครับชาวประมงเนี่ยจับได้น้อยกว่า
ค่ะ
5 กิโลเป็น 15 กิโล นะครับรายได้ของประเทศเนี่ย
ค่ะ
ภาพรวมนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่า 3,000 กว่าล้านนะครับอันนี้ก็ให้เห็นนะครับส่งออกเนี่ยนะครับขยับจาก 1,300 ล้านบาทเนี่ยเป็น 2,500 ล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือผลสำเร็จในภาพรวมเนี่ยจากการร่วมกันทำงานแบบบูรณาการก็จะชัดเจนมากครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะท่านรองธรณินช่วยหน่อย ค่ะ
คืออันนี้เป็นการทำธนาคารปูม้าเนี่ยภายใต้โครงการที่วช.ดูแลนะคะเพราะฉะนั้น ธนาคารปูม้าเนี่ย500 กว่าแห่งเนี่ยทุกชุมชนช่วยกันดำลูกปูลงสู่ทะเล เพราะฉะนั้นจะเห็นผลผลิตปูม้าที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะคะสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนทำให้ชุมชนเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะต้องออกไปจับปูไกลๆนะคะปัจจุบันเนี่ยชาวประมงเนี่ยสามารถจับบางแห่งเนี่ยจับอยู่หน้าบ้านได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น จะคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะคะอยู่กับครอบครัวมีรายได้เนี่ย
อืม
เจือจูนครอบครัวได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ท่านประมงจังหวัดช่วยหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็ จากที่ผ่านมานะครับก็ โดยที่เราลงพื้นที่เองเนี่ยชาวประมงเนี่ยตอบรับมาเป็นอย่างดีนะครับว่า ปริมาณปูเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับในทุกพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจนเดี๋ยวนี้เนี่ยทางกลุ่มชาวประมงเองเนี่ย กำลังรวบรวมนะครับแล้วก็มาปรึกษากับผมเนี่ยเพื่อที่จะส่งออกปูนะครับเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ขึ้นจากที่เขาขายได้อยู่ปัจจุบันนะครับเพราะว่าตอนนี้ชาวประมงเนี่ยไม่มีหนี้สินแล้วนะครับทรัพยากรเพิ่มขึ้นทำให้รายได้ก็เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็หาวิธีที่จะเพิ่มรายได้ให้เขามากขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ค่ะบางมุดช่วยหน่อย
จากที่เรามีธนาคารปูเครือข่ายวชนะที่ทั่วประเทศไทยเนี่ย เราทำธนาคารปูม้าเนี่ยทำให้ปริมาณปูม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะแล้วก็เราก็จะทำต่อนะในช่วง หลายๆปีที่ผ่านมาจากที่ปูม้าลดลงนะตอนนี้เองเนี่ยเพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้มีการขับเคลื่อนงานได้ง่าย และก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของทำให้ชุมชนมีรายได้ทำให้ชุมชนเนี่ยมีความสุขแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับท้องทะเล ในแหล่งอาหารของพวกเราครับ